ก็ไปดูมาหลายแห่งที่เขาปลูกไผ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทางดิฉันก็มองว่าเอ๊ะเลือกไผ่พันธุ์นี้เพราะว่าหน่อเขาออกตลอดทั้งปี แล้วหน่อของเขาเนี่ยก็เป็นหน่อหวาน ซึ่งไม่มีเสี้ยนไม้เลย ซึ่งเราก็ชิมมาทุกพันธุ์เลย แล้วก็ลำเขาเนี่ยตัน ในฐานะที่ดิฉันเนี่ยก็คือทำโรงเลื่อยไม้แล้วก็มีตลาดแปรรูปไม้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าที่เลือกพันธุ์นี้เพราะว่า พันธุ์นี้เนื้อไม้เขาจะลำหนามากเลย มันจะไม่กลวงนะคะ เพราะดิฉันก็ คิดว่าเอามันมาแปรรูปเนี่ยเพื่อทดแทนไม้จริงเลย
ไผ่นะครับมันก็จะมีอยู่บางชนิดเท่านั้นเองที่เหมาะสำหรับการเอามาแปรรูปมาใช้งานนะครับ อยู่ที่สวนไผ่เอี่ยมบุญจันทร์เนี่ยนะครับก็เป็นอีกสายพันธุ์ไผ่สายพันธุ์หนึ่ง ที่เหมาะสำหรับเอามาแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายหลายอย่างนะครับเราดูแล้วนะครับเราก็เห็นว่าไผ่ชนิดนี้เนี่ยน่าจะเอามาแปรรูป ในลักษณะที่เป็นการขึ้นรูปโดยอัดเป็นแผ่นมันก็จะสามารถที่จะเอามาสร้างงานนับตั้งแต่งานชิ้นเล็กๆที่ทำเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องต่างๆจนไปถึงงานชิ้นใหญ่ๆเป็นบ้านน็อกดาวน์อะไรพวกนี้ได้เพื่อให้เป็นสินค้าเข้าสู่ตลาดครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดลอง ทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบค่อนข้างหลากหลายครับตอนนี้อยู่ในทางเลือกอยู่หลังจากนั้นก็จะวางสินค้าตัวนี้เข้าสู่ตลาดนะครับ
จะเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ สวย สายพันธุ์จริงๆเลยอ่ะเดิมๆน่ะมันก็คงจะมาจากพวกกิมซุงคือมาจากประเทศจีน แต่ทีนี้ที่ดิฉันมาตั้งว่าเอี่ยมบุญจันทร์เนี่ยเพราะอะไร เพราะมันมีสาเหตุคือบริษัทเอี่ยมพนาเนี่ยเป็นพื้นที่ของเขา ซึ่งดิฉันเนี่ยให้เขาปลูกจากไอ้ป่ายูคาเนี่ยเรารื้อทิ้ง เพราะฉันว่าเออมันปลูกได้ก็บำรุงดินไปก่อนเลย ก็คือเป็นต้นชื่อของเอี่ยมเนี่ย ทีนี้ถามว่าบุญเนี่ยมาจากที่ไหน บุญเนี่ยก็คืออธิบดีบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์อธิบดีกรมป่าไม้นะคะซึ่งท่านเองก็สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องให้การปลูกไผ่เนี่ยเพราะดิฉันไปคุยว่าคุณมาเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ที่อยากจะให้คุณส่งเสริมเรื่องไผ่นะในเมื่อไผ่มันมีประโยชน์ทำไมป่าไม้ถึงไม่ส่งเสริม เราก็อธิบายว่ามันมีประโยชน์ยังไง ถ้าปลูกเยอะๆมันสามารถทำโรงไฟฟ้าได้นะท่าน คุณไม่เชื่อเดี๋ยวฉันจะเรียกลูกน้องคุณน่ะที่เขาวิจัยเรื่องไผ่มาอธิบายให้ท่าน เมื่อท่านทราบท่านก็เลยโอเคไงก็ได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมป่าไม้ร่วมกับสภาวิจัยแห่งชาติ ครั้งแรกเลยค่ะที่อบตช่องเม็ก แล้วจันนี่ก็คือจันของชื่อคุณเครือจันนี่ค่ะมันจะได้เป็นที่มาของไผ่เอี่ยมบุญจันทร์ค่ะ
คณะนะครับศูนย์เรียนรู้ของอบตวาริชภูมิได้เดินทางมาศึกษาดูงานที่ สวนไผ่เอี่ยมบุญจันทร์จังหวัด อุบลราชธานีนะครับในครั้งนี้นะครับได้มาดูเกี่ยวกับการปลูกไผ่นะครับในภาพรวมก็เป็นภาคเกษตรกรรมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราส่งเสริมเรื่องการปลูกไผ่และพี่น้องเกษตรกร ในตอนนี้ นะครับก็ยังไม่มีหลักวิชาการที่แน่นอน นะครับถ้าโครงการนี้นะครับได้นำไปใช้ที่วาริชภูมิสกลนคร นะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คงจะได้รักษาสภาพสิ่งแวดล้อมร่วมกัน นะครับทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นนะครับนะครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์หลักจริงๆในการที่จะมาดูงานในครั้งนี้นะครับ